ตอนนี้ก็ 5:50 พี่มืดนัดไว้6 โมงเช้านะครับ เลยมาล่วงหน้าซะ15 นาที เดี๋ยวจะดูที่ว่า พี่มืดจะมาสักกี่โมง นี้ก็มานั่งรอก่อนนะ
เดี๋ยวนอนฟังเสียงฝน
มาแล้ว
ยังว่าอยู่
ตอนนี้เวลา 5:59
อากาศน่านอน
เกือบจะ6 โมงพอดีเป๊ะมาแล้วพี่มืดไปเดี๋ยวเราไปเลย เช้านี้พี่เอกับน้องไป ติดภารกิจนะครับ ไม่สะดวกมา ก็เลยมากัน2 คัน พี่มืดกับผม ตอนนี้ก็ 6:09 นะครับ ไปกันเรื่อยๆครับ น่าจะรอบอ่างอย่างเดียวละวันนี้ ไม่รู้จะไปไหนกัน หาแฟกิน เจอรถไฟดักหน้า รอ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  รถไฟขนสินค้า โอเค อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ มีทะเลหมอกเหรอตรงไหน โอ้นู่นบนเขานู่นนะ สวยงามไหมตรงนี้ เมื่อกี้นี้ปั่นมา ไฟฉายพี่มืดก็ตก ข้างทางเนี่ยกระเด็น ไปไหนกันไม่รู้เนี่ยช่วยกันหาอยู่ หาไม่เจอเลย ปาด เจอพอดี
Nice.
ว้าวโชคดีจริงๆ ตรงจุดพอดีตรงจักรยานจอด โอ้โชคดีจริงเลย สาธุสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทาง ตอนนี้ก็มาที่ชายทะเลบางพระนะครับ
น้ำขึ้นก็รีบตักตักได้ตักก็ไหว
เดี๋ยวแวะไหว้ ท่านยมนิดนึงแล้วก็จะนั่งแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวจะไปหาร้านกาแฟกิน บรรยากาศดีนะวันนี้ ลมไม่ค่อยมี
ประมาณนั้น
เดี๋ยวให้ดูน้ำ ใสๆ ครุงคริงครุงคริง คลื่นซัดสาดเบาๆเบาๆ ตรงนู้นเป็น ตัวเมืองศรีราชานะครับ ซูมไม่ดู ไกลๆ ปึ๊บ เงียบสงบดี สะพานแดงในตำนานไหนตรงนี้ดูซูม
เห็นไหม
ดูตรงนาซูมไม่น่าจะถึง
นี่ก็20 เท่า
หมดแล้ว
สุดเลย
9x ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเห็นอยู่นี่ สะพานแดงในตำนาน
เออ
ของโรงแรมนะ
น่าจะใช่นะผม
ไม่ใช่ที่ส่วนบุคคลของโรงแรมนี้
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคน ดีนะผมเคยมาไหว้แค่ศาลหลักเมืองที่เดียวนะครั้งเดียวเองอะเคยเข้าไปครั้งเดียวเองโอ้ตอนแรกผมยังไม่รู้เลยศาลหลักเมืองอยู่ตรงไหน ศาลหลักเมืองเก่านะ ที่เก่าเลยอะศาลหลักเมืองอะ
อ๋อ
เออ
ไหว้ท่านยมแล้วก็ หาร้านกาแฟแต่ไม่รู้ ที่ไหน
เออก็เดี๋ยวก็ต้องติดตามดูครับเพราะว่ากำลังหาร้านมีร้านใหม่ๆหรือเปล่าเปิดแถวนี้
น่าจะแถวนี้ ร้านใหม่ๆร้านไหนดีวะ
เผื่อจะได้มีไปช่วยเขารีวิวซะหน่อย แถวนี้ กำลังมองหาอยู่ทำเลอยู่ร้านกาแฟดีๆแต่น้ำทะเลขึ้นก็สวยนะ
ดูวิวก่อน
สวยๆบรรยากาศโอเคเลย คนก็อดเก็บหอยไม่ได้อีก <laughs> ปกติจะมาเก็บหอยเสียบกันนะบางพระนี่เยอะอย่างเยอะนะ
โอเคเดี๋ยวไปหากาแฟกินก่อนดีกว่า ไม่รู้ร้านไหนรอดู
ได้
มาออกเส้นสุขุมวิทก่อนนะ ว่าจะไปกินกาแฟแถวนู้นนะแถวสามมุกนู่นนะ ปั่นเลยมาบางแสนเลยนะ มากินข้าวก่อนนะ พี่มืดก็รู้จักร้านนี้ นี่ร้านนี้
จะเป็นการข้าวกินเหมือนกัน
กินเหมือนกันกินเหมือนกัน
อันนี้ยูทูบเบอร์มารีวิวให้
อันนี้ร้านอะไรนะ
ร้านให้
ชื่อร้านยังไม่รู้เลย
อ่ะ เอาริมชายหาดแล้วกันอย่าบอกว่าชื่อร้านเพราะว่ามันมีร้านเหมือนกัน
ครัวตะพลอย
เหรออ๋อครัวตะพลอย ได้
ครัวตะคอย
ร้านครัวตะพลอย
ครัวตะคอย ล็อกไหนอ่ะ
ล็อกไหนเหรอ ล็อก11ล็อก11
อยู่ล็อก11นะครับ
มาอุดหนุนได้ครับ
ร้านข้าว มาอุดหนุนก็พี่หมื่นก็รู้จัก
โจ้อะไรอ่ะข้าวผัด นี่เป็นไงสั่งปุ๊บมาปั๊บเลยเป็นไงเร็วไหม
มากินแบบนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดมา Chonburi เลยนะ
เออ
โอ้โหแบบ
บ้านอยู่ไกลครับวันนี้มากินไกลหน่อยนะวันนี้มาชายหาดบางแสน ถ้าไปสะดวกหรือพี่เอว่างก็มาก็ได้นะครับ เออ แนะนำครับแนะนำ บรรยากาศก็ดี อาหารก็อร่อยโอ้โหโจ โอ้โห
มาเลยครับข้าวเรา เมนูก็จะเป็นพริกแกงทะเลนะครับ อันนี้ข้าวเปล่าไข่ดาวฟองหนึ่ง แค่นี้มีโค้ก
ไปยังทันอยู่นะ <laughs> ไปยังทันอยู่นะ
ก็เท่านี้ก่อนนะครับ
เออ
อาหารเช้าเดี๋ยวไปกินกาแฟต่อ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วกินข้าวกันอิ่มแล้ว
ออกเดินทาง
อยากจะนอนแล้วตอนนี้ ให้พี่มืดเคลียร์ค่าข้าวแล้วเดี๋ยวเราไปกินกาแฟต่อนะ บางแสน บางแสนอ้าวกินข้าวเสร็จก็เดี๋ยวไปกินกาแฟต่อนะครับ โซนแหลมแท่นนะครับ มีเมฆปกคลุมถือว่าไม่ได้ร้อนอะไรมากมายนะครับ แดดร่มลมตก ร้านที่นี่ร้านลับ
Enjoy enjoy
จอย
enjoy จอยเย็น Enjoy จานไปไม่อาบไม่ธรรมดา
กินแฟเสร็จแล้วก็กลับบ้านแล้วนะครับ ที่อาทิตย์นี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะครับผม อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ถึงบ้านแล้วครับ ระยะทางวันนี้ 63.45 กม.นะครับ เวลา 10:31 น.